ป่วนไปหมด
ผมทำอะไรมันปวดอะ
ทำให้ค่าตัวกูน้อยลงดิ
ใช่เลยพี่สาบานเลยพี่พูดจริงอะ
ก็จริงอะ
แต่ผมเข้ามาค่าตัวเหลือน้อยอยากได้มากไหมล่ะ
อยากสิ
ก็บอกพี่โน้ตไล่ใครออกสักคนก็ได้นี่
ใครอ่ะ
ก็พี่แหละ
สี พูดอย่างนี้เหรอ โธ่วันวันมึงทำอะไรให้ชาวคณะ
แล้วพี่ทำอะไรบ้างล่ะ
ทำอะไรบ้างล่ะโธ่ ดีดีดีแต่ทำตัวไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเอ่ยอะไรกับมึงเลยสี
ผมเข้าใจไม่มีใครเข้าใจผมหรอกชีวิตผมเป็นยังไงอะ
ใช่สิเอาอย่างกูนี่
อยากพี่เป็นไงอะ
โธ่เคยทำอะไรให้ชาวคณะเดือดร้อน เกาะ ปีแล้ว ยืนปากห้อยแม่งเต็มเวที
เฮ้ย ฉันเป็นไข้หรือเปล่ารู้สึกร้อนๆหนาวๆ
รู้สึกบ้านเราจะกระเทือนว่ะ
เมื่อก่อนฉันน่ะไม่มีหรอกเงินทองอ่ะ หนี้สินนี่เต็มตัวไปหมดรถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีแถมมีหนี้อยู่ 20,000 มาอยู่กับพี่โน้ตนี่2 ปีกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ
หนี้สินไม่มี
200,000 ละ
ใช่ไม่ได้ไปเป็นหนี้ได้ยังไงอะเที่ยวจังอะซ่องอะเที่ยวจัง ทุกวัน ไปที่ไรพี่ถั่วแระเพิ่งมาเมื่อวาน
เอาแสดงว่าแกก็ไปก่อนเขาอะสิ แล้วจะมาวิจารณ์เพื่อนฝูงทำไมล่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็นคนที่ไหนของาน กลัวก็ไม่รู้ว่าอยู่โน้ตเชิญยิ้มเอาวิดีโอไม่กะหรี่ จะขอเขาสองที
หยุดพูดเลยนะมึงหยุดพูดเลยนะ ชื่อนี่
ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดกันเรื่องพันนี้อย่ามาพูด ถั่วแระเขาอาย ไม่ใช่ไหม ตูด
ผมชอบตีชาวคณะเดียวกัน มาปะแป้งทำไม เดี๋ยวทำความเข้าใจสักนิดเนี่ยตอนต้นที่จะเดี๋ยวต่อยล่วงโต๊ะอย่ามาแซวอย่ามา
เด็ก
ไม่รู้ว่าใครชอบต่อยเด็กตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย เมื่อวานต่อยลูกชายตั้งหัวงอกไปเลยหัวเป็นสีหลายสีไปเลย ก็ ตอนต้นที่มาเล่นอะไรดมเดิมอะไรกันเนี่ยหนูๆน้องที่เช่าวิดีโอของไลฟ์พิกเจอร์และโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ไป มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าไปเอาตามอย่างหรืออย่าไปคิดทำอะไรเงี้ยมันเป็นแค่เราสร้างมุกขึ้นมา
ครับ
ธรรมดาเราเป็นคนโตแล้ว เราต้องทำตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆ เพราะวิดีโอเนี่ยมันไปทั่วไปหมดแล้ว ตอนนี้ทางกทมเขาก็จะออกกฎระเบียบใครให้ถ่ายใครให้ถ่ายใครให้ถ่าย
ใครอ่ะ
ถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยสีแมว
เฮ้ย เขาถ่ายไปทำโปสเตอร์
อ๋อ โทและยิ้มยิ้มยิ้มอ๋อแถบนู้นแถบนู้น อ๋อไม่ใช่คนเขายกรองเท้าไป รองเท้าอะไรบานเป็นแฟลตอย่างงี้ก็ไม่เข้าใจ ก็ตอนนี้เราต้องควบคุมนิดหน่อยเพราะว่าวิดีโอเนี่ยเด็กเด็กดูกันเยอะ
ครับ ใช่
ยิ่งของโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ของไลท์พิกเจอร์เนี่ยเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพ
ครับ
โดยเฉพาะตลกที่โชว์ประจำที่แกรนด์พลาซ่า กิโลเมตรที่2รามอินทราเนี่ย
ครับ
เราอยู่2วัน
2 วัน
ใช่ ศุกร์เสาร์
วันศุกร์กับวันเสาร์แต่ก่อนอื่นที่เราจะแสดงตลกอะไรบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นหน้าว่าเฮียหนวดโยโกะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ความจริงไม่น่าดูหน้าตาแล้วเขาเป็นคนขี้เหนียวชิบหายไว้วอดหมดแล้วนะ ขี้นี่ต้องเอาตะไคร้ตัดแล้วกระดาษทรายถูแล้วเอาตะไบเอาบุ้งลง
ทำไมต้องขนาดนั้นเหรอ
สารพัด แต่วันนี้เขามีของขวัญมามอบให้กับชาวคณะเขาบอกว่าชาวคณะเราเนี่ยก็รับใช้มานาน
อ๋อครับ
ครับ
พวกเราตลกก็ได้ค่าตัวไม่เท่าไหร่เขาก็รวยเดี๋ยวซื้อตึกที่นู่นซื้อตึกที่นี่แล้วนี้แถวถนนรัชดาเขาซื้อหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้
เมียน้อย 7-8 คนเพราะทำวิดีโอเนี่ย
โอ้ย อะไร
ไม่มีทางไม่ขออนุญาตกูไม่ให้ถ่ายง่ายๆหรอก
แกได้หวงนะ
เอาผมมีของอ่ะเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเฮียหนวดเขาจะมามอบของให้กับชาวคณะ
อ๋อ ครับ
ขอเชิญเฮียหนวดฮะขอเชิญเฮียหนวดโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะขอเชิญครับขอเชิญครับขอเชิญ
ขอเชิญครับขอเชิญครับ
ขึ้นทางนี้เลยทางนี้เลยบันไดตรงนี้ ขอเชิญขอเชิญขอเชิญเฮียหนวด
เฮียหนวดเฮียหนวดเฮียหนวด
เฮียหนวดเฮียหนวด
เฮียหนวดเฮียหนวด
เฮียหนวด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 
เฮีย
เฮีย
ก็เฮียหนวดได้แบบเชียร์ครับ ครับเป็นไงครับเฮียหนวดพักนี้สบาย
ทางนี้ อยู่นี่
คนไหนวะ มองตั้งนานไม่มีหนวดเลย นี่แหละครับคนนี้เป็นคนเดียวครับที่ หลอกตลกมาอัดวิดีโอได้ทั่วราชอาณาจักร ฉลาดให้เงินเขายืมก่อนครับ แล้วก็เซ็นสัญญาใครไม่มาอัดแจ้งตำรวจจับ
เรา
พี่
ยังไงก็ไม่ติดคุกครับถึงมีสัญญาก็โทษตลกจะไปกลัวกฎหมายผมนี่จบเนรคุณนะสิฮะ
เนติบัณฑิต
มันจริงๆแล้วไม่ใช่อาญาให้ด้วยความเสน่หาอ้าวเฮียหนวดจะมอบให้
ใช่
เดี๋ยวเฮียหนวดกับเจเดี๋ยวช้านิด ใจคอจะไม่เล่นอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
อยากเล่นอะไรก็เล่นกันไปสิ
ทำไม
พี่มันอิ่มตัวแล้วน้อง
ทำไมเอ็งพูดกับข้าอย่างนี้ว่าไอ้คราว
มันไส้มึงไอ้เจิด
แน่ มันยอมรับมันเป็นสลันยูถ้ามันเป็นสลันยูเฮียหนวดก็เควินคอสเนอร์แล้ววะ
เฮียหนวดเควินนะทนแรกก็ในแบบอาหารหมาเลยเว้ย
ดีใจนะน่ะเป็นปลาไหล แหมพอบอกเป็นเควินยิ้มเฮียหนวดยิ้มเนี่ยถามจริงเวลาแกยิ้มนี่แกมองเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย แหมเฮียหนวดนี่จมูกโด่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไม่ใช่เราต้องยกย่องสักนิดเฮียหนวดเป็นผู้บุกเบิก ตลาดวิดีโอจริงๆนะฮะเฮียหนวดเจ้าของ ST วิดีโอเนี่ย
Light Picture
โยโกะโยโกะ
พูดเล่นนะฮะทางไลท์พิกเจอร์ร่วมกับโยโกะนี่นะฮะแกเป็นผู้บุกเบิกตลกบางคนนะฮะประชาชนเนี่ยรู้จักกันเฉพาะคาเฟ่ในกรุงเทพแต่ตามต่างจังหวัดไม่รู้จักเลยเฮียหนวดแกก็เอาตลกมาบุกเบิก คือแบบจ้างถูกๆนะฮะจ้างแบบน้อยๆแล้วก็อ้างบุญคุณบอกมึงมีงานเยอะเพราะกูอะไรเงี้ย
ไม่ผมถามว่าตามพี่พระอภัยมาเหรอ
ไม่เกี่ยว ไอ้ห่า ขอโทษแค่ ปัญหาว่าเจ้เป็นนางละเวง
ผีเสื้อสมุทร
อ้าวเดี๋ยวเจ๊กับเฮียหนวดเขาจะมอบของขวัญเอา ถั่วแระก่อนดีกว่าเอาถั่วแระนี่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเฮียหนวด เพิ่งได้รับรางวัลเมฆขลาครับตลกดีเด่นประจำรายการ มุมหัวเราะ
มุมหัวเราะ
ต้องโปรโมทรายการผมก่อนลงทุนไปหลายล้าน ได้เมฆขลา
ได้เหรอพี่
ดีใจด้วยนะพี่ที่ได้รางวัล พอดีมันเหลืออยู่ตัวเขาไม่รู้จะให้ใคร
ถั่วแระได้เมฆขลาเดี๋ยวปีหน้ามึงล่อลำมาศูนย์มากเลย ถือขวานเอาถั่วแระนะฮะเฮียหนวดจะมีของมอบให้ หนึ่งชิ้นครับ ขอบคุณมากอ้าวจะเลมาจะเล ถามจริงไปปล้นแถวบางกะปิมาเปล่าเนี่ยมาเป็นถุงเลย จะเล ขอบคุณมากอ้าวชูศรีชูศรีมา
ไอ้หนวด
เฮีย
ไอ้หนวดของพี่โทแลเนี่ยยาวกว่าของเฮียหนวดเขา
เฮีย
ฮะ
ไม่ให้แล้วเฮียหนวด
มากครับ ไม่
บอกไม่ให้แล้ว
ไอ้หนวดของพี่โทแลเขายาวกว่า
เขาเชิญอ้าวไอ้จอร์ด
ตีนเหม็นเหมือนกันนะเฮีย
สลึงเดียวมึงกราบเฉลยไอ้จอร์จ
โอ้ดีใจ
อ้าว ไอ้คล้าวมาสิ เดี๋ยวไอ้เจิดมันก็ไม่ให้แล้ว ขอบคุณมาก ครับกระรอกกระรอก มาของขวัญของขวัญ เปิดดูก่อนนะเว้ยเดี๋ยวผิดเส้นเอาของกูไปให้แล้วกูต่อยเอานะเว้ย
แหมโอ้ อยู่ในคณะไม่เป็นไรหรอกแหมใครก็เหมือนกัน
ก็ไม่รู้พี่ใหญ่กับซอของที่แกรนด์พลาซ่ารามอินทรากิโลเมตรที่2นี่เขาบอกให้ตรวจดูกระรอก เฮียหนวดอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เขาเชิญคุณโน๊ตฮะพิเศษหน่อยในฐานะ ของผมพิเศษนิดนึงผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ครับ และนี่ อ๋อ แหมไอ้ดนตรีจริงๆนะ ล่อธรณีกันแสงเลยแล้วนี่อะไรเอาเฮียหนวดพูดนี่อะไร
ลูกชายนะนี่มอบให้ลูกชายครับ
ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวคุณโน๊ตเชิญยิ้มครับ
ครับผมที่เฮียหนวดมีอะไรจะพูดกับประชาชนที่เขาเช่าของไลท์พิกเจอร์ไป กับโยโกะมั้งฮะ
ก็รู้สึกขอบคุณมากที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้อุดหนุนไลฟ์พิกเจอร์ด้วยดีตลอดมาผมก็พยายาม ทำด้วยความสุขความสามารถนะฮะขอบคุณมากครับ
แปลกนะคนมีตังค์ในพูดอะไรไม่ค่อยเป็นนะ ลูกครับอีนี้ให้ลูกสาวและอีนี้เป็นพระ ไม่ใช่เป็นเสด็จพ่อรห้า
ฮะ
ครับ
พี่กะว่าคิดว่าเป็นหัวหน้ากะได้เยอะว่างั้นเถอะ
<laughs>
พี่เดี๋ยวพูดไปเลยว่าให้น็อตชนิดเท่าไหร่พูดไป อย่างไอ้หนวดของพี่ถั่วแระเนี่ยยาวสู้สวยของเฮียหนวดไม่ได้อ่ะพี่ถั่วแระพูดไปเลยเฮียหนวดพูดไปเลยว่าให้พี่น็อตเท่าไหร่
ไม่นี่ ผมรับใช้เขามานาน
รู้ผมรู้พี่
อ่ะฮะ
หัวหน้าก็ต้องอยากคิดว่า
เฮียหนวดยืนยันด้วยว่าเส้นนี้ไม่ได้รวมเดียว
เอาพูดไปสิพูดไปเลยว่าเดียวพูดไปเลย
เดียว
เดียวเดียวเท่าไหร่ละเฮีย
อะไรนะ
ไม่ต้องกลัวว่าพวกจะมาขอภาษี
เท่าไหร่เนี่ย
นี่ฮะ สลึงหนึ่งอะ
ทำไมเส้นใหญ่อะ ทำไมเส้นใหญ่เฮีย
ไอ้เฮียมอเตอร์ไซค์บิดท่อดังๆก็บุบแล้วมั้งเนี่ย
แอกตายกูโน๊ตเชิญยิ้ม เส้นเบลเลอร์ได้สลึงอย่างโฟง ชูศรีเชิญยิ้มครับ50 บาทฮะ
โอ้โห
โอ้โห
สีม่วงอย่างบาง ไอ้หนวดของพี่ถั่วแระเนี่ยนะ
เลย
สวย
ขอบคุณเฮียหนวดอย่างมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณเจเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่เดี๋ยวจะหายฝากผมไว้ก่อนดีกว่า
ไม่ต้องได้ดูของลูกสาวของแตงกวานี่ของแตงกวา
โอ้โห
โอ้
โอ้โห ทำไมอ่ะ
เป็นไงพี่
สร้อยยังเค็มเลยเว้ย
โอ้โหแกนี่เนรคุณจริงๆ
ไม่เขา เอามาให้กับแม่ครับหมดเวลาทำการแสดงสำหรับวันนี้
ยัง
ได้ของแล้วจะอยู่หานรกอะไรเล่า
อยู่ก่อนอยู่เล่นก่อน
ผม
พี่โนต
ไม่เคยใส่สร้อยเส้นใหญ่ๆใส่แล้วยังไงไม่รู้
อาบน้ำลำบากนะเวลาถูตัว
อืม
มันเกะกะเอาฝากผมไว้ก่อนก็ได้
นะปี39ไอ้นี่เริ่มมีมุกแปลกๆแล้วเว้ยเฮ้ย เก็บไว้เป็นโชคดีมีชัยขอให้บริการของแกรนด์พลาซ่าแล้วก็เฮียหนวดโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ก็จงเจริญรุ่งเรือง
พี่ได้สร้อย
ครับ
พี่ไม่ชอบพระ
ชอบฮะ
พี่เอาพระไปเอาสร้อยให้ผมดีกว่า ก็พี่ชอบพระ
ทำไมอ่ะ
พี่เอาสร้อยเก็บไว้ดีแล้วถ้าเกิดว่าเดือดร้อนเรื่องชุบข้างบ้านผมมีนะพี่
ชุบเรื่องอะไรกันลอกพูดอะไรเละเทะถอดวิกออก
ผมจริง
ของจริง
ถั่วแระ เป็นไงไอ้ทิศไม่ปลื้มใจอะไรเลยเหรอ หน้าแกดีใจหรือตื่นเต้นอะไรหรือเปล่า
ได้อะไร ของผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ้าว ไม่ได้ลืมดูไง
อ้าวทำไมไม่มีอะไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปรับข้างล่างใต้โต๊ะ
ตัง
ตีน ใครจะไปเชิญหาเฮียหนวดเลย
เกี่ยวคนละคณะ <laughs> ยุ่งอะไรไปหาเฮียหนวดเลย
แล้วยังไงเฮียของผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มีค่อยๆพูดค่อยๆจากันเดี๋ยวก็มีเองอ่ะ อย่า
จะให้หรือไม่ให้เนี่ย
ไม่ให้
พี่เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดพี่อยากจะให้ของร้องเพลงเกี่ยวกับดาราภาพยนตร์ดีไหมพี่
ดาราภาพยนตร์
มนต์รักลูกทุ่งไง ผมชอบพี่ชอบใครมนต์รักลูกทุ่งพี่ชอบใคร
มนต์รักลูกทุ่งกับมนต์รักลูกทุ่งมาดาราภาพยนตร์เดี๋ยวกูก็ภาพยนตร์บันเทิงหรอก
มาให้งงแล้วกันนะจะปูซะหน่อย
มันตื่นเต้น พี่ได้เยอะ
อะไร
ทำไมลูกน้องนะพูดตามหลังลูกน้องทำไมนะทุกอย่างอะหัวหน้า
อิจฉาอิจฉาอิจฉาพี่
ทำไม
อะไรก็ได้เยอะ ไม่หรอก ก็รู้ว่าชื่อเสียงพี่ก็เราอยู่ด้วยกันก็ต้องแบ่งปันกันสิ
ก็ หัวหน้าเขาต้องได้เยอะอยู่แล้ว
งี้ดีกว่าใน ชูศรีนี่อะไรไม่ เขาแบ่งกันได้ เฮียโหนดเขาก็ให้ทั่วหน้ากัน ดูที่ทำหน้าเป็นเนวินเนี่ยไอ้บ้า ไอ้มือเบสนี่ไม่ได้พลิ้วหัวเราะ
ขำชอบใจ
มือเบสผมไม่ธรรมดานะขี่รถยี่ห้อตากาต้าด้วยนะฮะ
โตโยต้า
ไหนๆถั่วแระมีคนก็บอกถั่วแระให้ถั่วแระนี่ปากยังเหม็นอยู่อีกเหรอแก หันหน้าไปง้น ร้องเพลงฝรั่งสักเพลงได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับ
โอเคโอเค
โอ้ยเพลงฝรั่งร้องไม่เป็นอ่ะ
โธ่เอ้ยแกมองไปสิมีฝรั่งสักโต๊ะไหม
ไม่มี
แกร้องไปเถอะใช้นี่ใช้ ออก feeling นิดหน่อยเดี๋ยวดู again one more ดู I will have nothing. I will have no one but I you. I love you. วิธีร้องท่อนไหนไม่ได้ก็เอาไม้ห่างๆปาก รู้ว่าท่อนไหนเราถนัดแล้วก็เน้นให้พลิ้ว
ญาติจะอยู่ฝั่งโน้นนะ
ผิดไม่ให้อภัยเลยเหรอเนี่ย
เพราะไหม
พอได้
ไปร้องพัทยาฝรั่งพูดเป็นเสียงเดียวกัน
เพราะ
โนตเชิญยิ้มมวย
ผมอะ